เลข2ใบที่2อุปสรรคมีให้ข้องใจอย่ารอโชคต้องขวนขวายด้วยตนเอง ทำไมมันไม่ดีเลยเนี่ย ความรักเปิด ดังแสงดาว ในความมืดดาวจะนำใจท่านไปหาคู่แท้ อยู่ไม่ไกลขอแค่มองก็จะเจอ หรือว่า
เฮ้ยลาเต้
เอาพี่เมย์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจอกันนานเลยเป็นไงบ้างเนี่ยมาใครเนี่ย นี
เพื่อน่
เพื่อนจริงหรือเปล่า
เพื่อนเพื่อนจริง
ตอนนั้นน่ะเราก็เป็นเพื่อนแบบนี้ปะจำได้ไหมจำได้ไหม ก่อนเฮ้ยพอดีเลย เอามานี่เอาไป อันนี้เป็นคูปองเล่น SUP board 2 ใบ แต่มันต้องใช้ภายในเดือนนี้นะเพราะว่าพี่จะกลับกรุงเทพแล้วมันไม่ได้ใช้ เอาไปกับเพื่อนไหมดีไหมดีไหมเอาไปใช้ก่อนแล้วกัน
ได้ขอบคุณมากครับ
เอาไปแล้วใช้ด้วยนะ ครับเจอกันนะลาเต้
กลับดีๆครับ
ใครอะ
เพื่อน
เพื่อนไหน
เพื่อนรู้จักกันมานานแล้ว
นานแค่ไหนอะ
มาสักพักแล้วแต่ไม่ได้เจอกันนานเนี่ยเพิ่งมาเจอเนี่ยบังเอิญมาก เนี่ยแล้วเขาให้บัตรมาสองใบไปปะ เพื่อนเพื่อนให้มาไปไหม
มองตามองตาเวลาคุยอะ
ถามเนี่ยจะไปไหมจะไปไหม
ไป